หมุนได้ด้วย
บางทีก็
ทำแบบนี้ด้วย
ก็เหงาเนาะ ชีวิตเกิดมาจ๋อเอ้ย
พี่ยาน
ทำยังไงล่ะ
พี่ยาน
เรา ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมีความสุขทุกคนนะ ก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างธรรมดาแล้วลูก มีใครรู้บ้างจ๋อกำลังคิดอะไรอยู่
หมาเห่าใคร
มีใครรู้บ้างว่าจ๋อกำลัง คิดอะไรอยู่
หมาเห่าใครอ่ะ หมาเห่าใครอ่ะ
จึง
พี่จานหมา
นั่งเงียบๆนิ่งๆ
หมาหมาหา หมา เห่าใครอ่ะ
แล้วก็หันไป
หมา หมาเห่าใครอ่ะพี่จาน
แล้วก็จะมีเด็กคนนี้ก็ถามชวนคุยนะโยม ไม่รู้จะตอบไง ตอบน่าจ๋อเนี่ยเขี้ยวใส่แล้วเนี่ยเสร็จแน่ๆจ๋อเออจ๋อไปแล้วจ๋อไปแล้ววิ่งตามไปแล้วจ๋อวิ่งตามไปแล้วเสร็จแน่ๆเว้ยเว้ยจ๋อไปแล้วเว้ย กลัวจ๋อกลัวจ๋อวิ่งหนีเลย นะ เฮ้ย นั่งท่าอะไรวะนี่วะ ฮะ จ๋อเอ้ย เอ็งนั่งท่าอะไรวะนี่วะ อ้าวอย่าไปตีไข่ดิอะไรมาตอมไข่อ๋อ แมงแมงมี แมงมีมาตอมไข่เสร็จแล้วไปตีไข่แล้วก็จุกตัวเองนะลูก อืม ไปตีไข่มากไม่ได้เดี๋ยวมันจุกนะ นั่งดู จ๋อจ๋อ นะ สบายสบาย ชีวิตไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดอะไรมากนะจ๋อเนาะ อยู่ตัวเดียวเนี่ยสบายใจที่สุดแล้วลูกเอ้ย ร้อยคนก็ร้อยเรื่องร้อยคนก็ร้อยปัญหาร้อยคนคำนินทาเยอะแยะมากมาย อยู่คนเดียวนี่แหละถ้าไม่มีใครจริงใจกับเรา ดังคำเขาบอกว่า มีมิตรดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา บนดั่งเกลือมีนิดหน่อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลลูก นะ คิดได้อยู่ว่า จ๋อจ๋อ นั่งเฉยๆ เพื่อไม่ให้ไขมันมันละลาย <laughs> นะจ๋อ ไปนอนกี่โมงลูก หืม เงาเงา บอกไม่ถูก นะ เออ ดูมือเขาจับนะโยมนะเนี่ย นั่ง เงาเงา ยิ้มดิจ๋อ จ๋อยิ้มดิลูก <laughs> นั่งเฉยๆ สบายสบาย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดไม่ต้องทุกข์อะไร หมอบ เดี๋ยวก็หมอบเดี๋ยวก็ตั้งตัวตรง วันนี้ นั่งต่ำได้ นะเพราะว่า ไม่มีสุนัขนะมากวนใจ ถ้าเกิดว่ามีสุนัขมากวนใจเขาก็จะ นั่ง เขาจะไปขึ้นไปสูงๆคุณโยมจะไม่นั่งต่ำ
อยู่อยู่อยู่ ไม่
มามากอดจ๋อแล้ว
อะไร
มาอุ้มจ๋อแล้วมา
อืมกลัว
มากลัวเหรอ
คือ
เอ้ยอ้วนเหมือนกันจะไปกลัวทำไม อ้วนเหมือนจ๋ออ่ะ <laughs>
ฟ้าร้องหนีไปแล้วพี่แก
คิดอะไรอยู่ว่าจ๋อจ๋อ วันนี้ง่วงไหม ง่วงไหมลูก หาวไหม หาวดิ
พี่แก อยู่นี่ พี่แก อยู่นี่
ไปลงละไปได้ต่ออ่ะ ต่อไปก็ไปหาที่นอนกันโยม
พี่จ๋อไปไหนอ่ะ
จ๋อไปนอนแล้ว
นอนไหนล่ะ
จ้า <laughs> ยังจะมาหันหน้ามาแยกเขี้ยวใส่เราอีกนะเอ้ย ได้ยินเสียงเด็กนะก็เลย นึกว่าวง จะ ไงลูก จะไปนอนได้ยังไงตัดสินใจดีๆ อืม จะ ไปละ ไปนอนแล้วนะโยมนะ วันนี้ก็ <laughs> วันนี้เอา อะไรลูกเออ มองหาหมานะครับ ปกติจะมีหมาวิ่งมาอย่างเงี้ย ก็ระแวงอยู่